บัดนั้นมัน มันได้เงินได้ทองไปแล้วมันไปซื้อทองซื้อ งัวมาเลี้ยงงัวตายเบิดทั้งสามตัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปครับวันนี้ผม Konluk lamchee พาผีพาน้องมาเข้าสู่หีสิบสองข้องสิบสี่ประเพณีเลี้ยงบะนะครับ มื้อนี้ผม Konluk lamchee ก็มาทำพิธี เลี้ยงบะขอขมาลาโทษให้พานขุยหรือว่า คุณวิเชียรจันทร์ผู้นะครับ ที่มาหาปูหาปลาอยู่หนองกุนย่างน้ำกันมื้อนั้นนะครับ พอดี เพิ่นบ่สำบายนะครับ ก็ปากบิดปากเบี้ยวนะครับ อาจจะเว้าจา บ่สร้างเว้าจาบ่ถือบ่ควรนะครับวันนี้ก็ผม Konluk lamchee กับ แฟนเพิ่นก็มาทำการเลี้ยงบนเลี้ยงบาขอขมาลาโทษจากพระภูมิเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าทางเพิ่นนะครับจากคุณพ่อ กดย่างนะครับบ้านตะคอยอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น นะครับก็มาบอกมาจาบางครั้งบางที่คำบอกคำจาอาจจะบ่สร้างนะพี่น้องก็เลยมา ทำพิธี เลี้ยงบาเพิ่นนะครับเราให้ใกล้โต นะครับ ก็มาทำพิธีเลี้ยงเส้นไหวเพิ่นนะครับ เพื่อเพิ่น ให้อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวแล้วครับพี่น้องมองมาเลี้ยงมาบาเพิ่นนะครับ หลังจากที่ว่า มาหาปูหาปลา นะครับ บ้านแห่ใส่ด่างกลางม่องสูบ ปลาก็เลยพากันมาหาปลาเมื่อนั้นก็เลย บางครั้งบางที่เห็นพรานคุยเพิ่นก็ จะเว้าจา นะครับ เว้าดังเว้าแห้ง นะครับ อาจจะ ผิดพลาดประการใดในภูมิเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะลูกหลานก็มากราบมาไหว้มา ออดมาย่อมเพิ่น แต่ละครับก็หาปลาอยู่หนองนี่แหละ <laughs> เพิ่นก็เลยฝันว่าพานขุยก็เลยฝันว่า เพิ่นว่านแหกวมบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่สำบายนะครับ ปากเบี้ยว <laughs> บัดนี้ลูกหลานก็เลยมาอ้อนมาย่อมมาขอขมาลาโทษ มาเลี้ยงมาไหว้ มาบาเพิ่น นะครับให้สวงให้เศร้าหลังจากเว้าแล้วก็ ดีขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นวัฒนธรรม นะครับ ความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาในเรื่องในเรื่องของความเชื่อนะครับ เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางก็เลยมากราบมาไหว้มาอ้อนมาย่อมเพิ่นเจ้าคุณปู่กุนย่าง นะครับครับพี่น้องครับวันนี้ผม Konluk lamchee กับปัญญายเกตนะครับ แฟนของ พ่อขุยพานขุยนะครับ มาเลี้ยงมาบา นะครับ มาแก้เพิ่นนะครับ หลังจากที่ว่ามาหาปูหาปลา เมื่อนั้นนะครับคำบอกคำจาจะล่วงเกินเพิ่น นะครับ คำบอกคำจามือหาอยู่หากินมือมาว่านแหมือสูบปลาแหละครับพอดีพานขุยเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยมาเลี้ยงมาบามาบนเพิ่นนะครับ อยู่ เจ้าคุณปู่กุดย่างนี่แหละ เจ้าคุณปู่คุณย่างผู้ดูแล อยู่ทงอยู่ทานี่แหละ ก็พอคุยเมื่อนั้นก็มาหาปลากับผม Konluk lamchee แหละ
ไอ้ขับหอดรถแล้ว
นะครับ
มาหอดแล้วเขาว่าสิไปเบิ่ง
หลังจากนั้นกลับไป
อยากได้รถ
เพิ่นฝันว่าเจ้าพุ่มเพิ่นไปว่านแหกวมเล่าพนะ <laughs> ก็เลยมาอ้อนมาย่อมมากราบมาไหว้ เพิ่นนะครับมาเลี้ยงเหล่าไหไก่โตเพิ่น นะครับมาเลี้ยงน้ำซ่า
ไปขอบคุณหลายๆมันไรเฮ้ย
ครับ หากคำบอกคำจา
ให้ลูกให้เต้านี่แหละมันถือเลขถือเบิ้งก็สิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไปดอกเออ
ล่วงเกิน กายว่าจาใจ ก็อย่าถือสมถือสา แมน
มื้อนี้อึดอยากบ่มีเงินสิซื้อ
ทำมาหากินอิหยังกับไปม้อนมอนในช่วง
<laughs> ก็มาอ้อนมาย่อมมาบอกมาจามาเลี้ยงมาบาเด้อเจ้าคุณปู่คุณย่าไง ให้ซ่วงให้เศร้าเด้อผู้เจ็บผู้ไข้ผู้ป่วยก็ได้ผู้ปวดแข้งปวดขายายเกียรติมื้อนี้ก็ให้ซ่วงให้เศร้า
มื้อนี้
<laughs> ครับมื้อนี้ก็เลยมาเลี้ยงมาบาเจ้าคุณปู่คุณย่างเพิ่นนะครับหลังจากมาหาอยู่หากินมาหาปูหาปลาว่านแหอยู่กลางทงกลางทาอยู่ในห้วยในหนอง
เขาก็เลยมาเลี้ยง
นะครับบางครั้งบางที่เขาบอกคำจาไปล่วงเกิน โดยบ่หูตัวเว้าหยังออกไปนะครับ
สาหาเรือเด้อพ่อกับลูกก็ซ้ำกันนั่นล่ะ
อย่าถือสมถือสา อย่าถือสาหาลือ
เลี้ยงให้เบิ่งไว้ปู่เอ้ย
ก็ให้ เอาโหสีให้ก็ลูกหลานมาอ้อนมาย่อม อันใดบ่ถือบ่ควรลูกหลานก็มาอ้อนมาย่อมมากราบมาไหว้
ต้นหยังเท่าน่ะ
มาเลี้ยงมาบาเด้อเราให้ไก่โต
ปลูกกระท่อมนา
นะครับ นี่ล่ะ
บ่ต้นดาวเรือง
ให้เพิ่นช่วงให้เศร้าเด้อผู้เจ็บผู้ป่วยก็ได้ ให้มีแต่โศกมีแต่ลาภถูกหวยเลยเบอร์เจ้าคุณปู่ก็ไปบอกแน่แห่งเอื้อแทงยากกันทุกข์กันยากอยู่เนาะยายเกียรติ
อืม
อันเจ้าของฟาร์มเนี่ยงอน้อยลอยลีลาเนี่ยก็ให้ได้เป็นล้านรถนี่ <laughs> สี่ล้านห้าล้านหกล้านพุ่นละ
ตัวลูก บอกให้มันถือให้ได้
เออ
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
เออเพิ่นแห่งดีโอเล่ก็ได้ ยันแต่พอแต่แม่บ่ได้อยู่ได้กิน <laughs> มีหยังก็เอื้อน
เอามื้อนั้นก็โทรบ่สิไปนั่นอยู่อีพ่อคือบ่มาเอาบักหอย
แม่น
พอมาลูกไปจับควายบัดเนี่ย
เออ
ลองเอาบักหอยข่อยบ่ลงไปฮอดตุ่มเลิกแล้ว
อืม เพิ่นดูแลดีอยู่ดอกเจ้าคุณปู่ มาว่ามาย่อมแล้วก็ช่วงก็เศร้าเท่านั้นยายเกียรติเนาะ
โอ้ตาหวายตาหวายตานั่นซื่อๆก็เราก็ดีนั่นขึ้นมาแต่
เพิ่นว่าง่ายอืม แม่น แม่น
ใครมาตั้งแต่ เบิ่งว่าเพิ่นนั่นพุ่นล่ะ เอาแต่ซั่นเพิ่นสิว่า
จมปากจมคอก็เศร้าดอกเจ้าคุณปู่
เว้าคนเว้ายากเว้าผีเว้าง่ายกว่าคนนี่ยังว่า
แม่น แม่น มื้อนี้ลูกหลานก็เลยมาเลี้ยงมาบา เที่ยเว้า ล่วงเกินกายว่าจาใจ คำบอกคำจาบ่สร้าง ไปเคี่ยงหูปูมื้อนั่นแหละก็ขอให้ช่วงให้เศร้า จะถือสมถือสานี่มื้อนี้ลูกหลานก็ได้นำไก่ต้ม หมากผู้ เครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้ปู่ ก็ให้ส่วงให้เศร้า ปวดแข้งปวดขาก็ให้เจ็บ อย่าให้เจ็บให้ปวดให้ส่วงให้เศร้า ให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อปู่เอ้ย ปวดภัยลูกหลาน มีอยู่มีกินอย่างอื่นอย่าอยากอย่าถูกข์ก็ยาก
ยังเว้นให้
เออดีเนาะมาแอวหาแม่เขาไง
ตาไม่ไม่น่ะค่ะหาแม่มื้อเดี๋ยวนี้เขาโทรหาบ่อยากเว้าหมู่บ้านนี่แม่นกับพอมาเก็บเงินทรัพนจิต
อยู่ชินเด้อล่ะ
อยู่กับแม่เกียรติแต่ใดเนาะ
เออ
แม่หมูอยากเว้านำแต่กี้นั่นว่าแต่เครียด ไม่อยู่อยากอยู่บ้านตาเอาในหันผันแม่นรูปจระเข้
นี่คือ
บัดนี้มี
พิธีประเพณีอีสานบ้านเฮาดั้งเดิมครับมา
ขี่เกียมมีกับแก่กับพร้อมว่าซั่น
ปีเตอร์มาปีเตอร์มา
เลี้ยงเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ปีเตอร์มา
หลังจากมาหว่านแหหว่าน
บัดนั้นไม่อยู่แล้วบ้านตากลัวตุ๊กแก
มานี่เอามานี่
ปลาหาปูหาปลา
เข้าไปในเปิดเบิดสู่หลอดไฟ
พอดี ตาขุยพานขุยเพิ่นบ่สำบายก็เลยมา
ในลูกยักโตล่ะ
ได้หลายหนแล้วสองนี่แล้ว
โป่งมาไหว้มาบาเพิ่นมาเลี้ยงมา บาเพิ่น
ห้าปีหกปีแล้ว
นะครับเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าคุณปู่กุดย่างนี่แหละ ผม Konluk lamchee กับ
รอรอ
แม่เกดแฟนของพานขุย
เจอไหม
วิเชียรจันทร์ผู้นี่แหละก็มาเลี้ยงมาปงมาบาเจ้าคุณปู่ ตามหีดสิบสองข้องสิบสี่เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับหลังจากมาหาอยู่หากินวันแห อยู่หนองนี่แหละพี่น้องมือสูบปลานี่แหละบางครั้งบางที่ นะครับในส่วนของวัฒนธรรม <laughs> ความเชื่อเนาะ ก็อยู่กับเพิ่นมาตั้งแต่ หลากหลายรุ่นจากปู่จากยายจากตาจากยายบรรพบุรุษตะเก่าแก่อยู่น้ำเพิ่นเจ้าคุณปู่ บางครั้งบางที่อาจจะไปเว้าล่วงเกินเพิ่น แนวนี่บ่เห็นตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมา เว้ามาจามาเลี้ยงมาปงเพิ่นมาเลี้ยงมาบาเพิ่น มาขออยู่ขออยากขอกิน หลังจากพานขุยเพิ่นบ่สำบายมือมาหาปลาก็ มาขอขมาลาโทษเพิ่นนะพี่น้องปองปายตาม ประเพณีของคนอีสานบ้านเฮาประเพณีโบราณ นะครับก็เลยมา ทำการเลี้ยงบาเพิ่นนะครับ
เออก็สิปากเพิ่น
พร้อมกับต้มไก่
เมื่อนั้นตัวเพิ่นเจ้าคอยแม่นปากเบี้ยวรถพอมันมีคันใดไป
อันนี้เจ้าของฟาร์มงอน้อยลอยลีลาครับนี่
รถข่อยละแม่ อันนั้นก็บ่มีบัดนี้ลูกกูเขาคือสิให้อยู่หลายมื้อแท้
วันนี้เขาเกี่ยวถามมาพรบแหละก็เลยใส่สิทธิ์คู่
เออบ่มี โอ้อันเรียกว่าอัน
สบายเลยผม
นี่แหละครับพี่น้องมองน้องหาปูหาปลานะครับเจ้าคุณปูกุดย่างเพิ่น
ผู้ใด นั่นโทรไปหาเขาอีโออีใด
นะครับกุดย่าง
อย่าบอกว่าพวกโอบอกเด้อว่าเห็นมันนั่นมาบอกพอโออีหยัง
นี่แหละครับ นี่แหละ
อันนั้นแล้วก็ถามว่า อันนั้นเขาเอาว่าดีโทรไปหา
เฮ็ดบุญร้อยวันได้จาแล้วก็เฮ็ดเลย
ลูกข่อยอยู่ระยองเนาะอีพ่อสิมาบ่มื้อมื้อนั้นมื้อนี้สิทำบุญให้แม่เด็ดให้เจ้ามาบัดฮอดมื้อ
นี่มันก็สิอยู่จังได๋ พอได้ปากได้เว้า
ตาเพิ่นไปไสปู่ไปไสหั่น
ไอ้ เราเห็นงานโรงงานน้ำแข็งซ้ำนี่เด้
เด้
เออ
โอ
อันบักไอ้ส่งบักอันปอตีนั่นละ
้ อ๋อ
ที่เฮ็ดเรื่องจบแล้วล่ะ
บัดนั้นมัน มันได้เงินได้ทองไปแล้วมันไปซื้อทองซื้อ งัวมาเลี้ยงงัวตายเบิดทั้งสามตัว
อืม
อันมีแนวเฮ็ดมาหาพระก็เป็น เป็นแนวจั่งซี้ล่ะเนาะ คันไปหาหมอก็เป็นอีกโรคหนึ่ง โรคเลาก็มีอยู่ แต่ว่านั่นมีตุ มีตูบว่าจั่งซี้ อยู่ตูบเด้อว่าจั่งซี้ เพิ่นมีนั่นน่ะก็เลยว่าบ้าคันนาหรือแม่นเลาเฮ็ดนาเลาบ่เลี้ยงบ่นั่นนำเพิ่น บ่ได้เลี้ยงนาเรานั่นน่ะ อาวเลี้ยงผู้เดียว เพราะว่าให้อาวเป็นเจ้า